อรุณสวัสดิ์ยามเช้าฮะ เช้านี้ คนรักปั่นคนรักเขา ไม่ได้ตื่นตี 4 ไม่ได้ปั่นตี 5ฮะ เมื่อวาน หลังจากที่บริจาคเลือด วันนี้ออกกำลังกายเบาๆฮะ แล้วก็ยังออกกำลังกายเหมือนเดิม เช้านี้เดินเขาฉลากฮะ เช้าวันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2568 ฮะ เดินคลายเส้นเบาๆยามเช้า วันนี้เดินจริงๆ เดินเดินไปฮะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านบนฮะ เป็นไงบ้าง อากาศเย็นสบายเหมือนเดิมฮะ มาแล้วก็ชื่นใจ ไปฮะ เดี๋ยวชมบรรยากาศด้านบนยามเช้า คาดว่าถึงด้านบนน่าจะสว่างแล้ว ไปครับ จัดไปใจมันรัก เช้านี้เดินเขาเบาๆ รองเท้า สีสันสดใสฮะ วันพุธสีชมพู จัดไป ไปครับ ไปฮะ ช่วงนี้เขาฉลากยามเช้า นี่เวลา 6 นาฬิกาตรง 06.00 ณ เขาฉลากเช้านี้ฮะ เช้านี้อากาศดี สดชื่นเหมือนเดิมฮะ มีลมเย็นๆเบาๆ ฟังเสียงลม เสียงนก รีดริงเรไรร้องในช่วงเช้า พร้อมกับได้สูดอากาศบริสุทธิ์นะ สุดฟิน ชื่นใจฮะ สุขภาพดีไม่มีขายนะฮะ ตามเซเว่นก็ไม่มีฮะ จะห้างใหญ่ห้างดังที่ไหนก็ไม่มีฮะ อยากได้สุขภาพดี ต้องลงมือทำด้วยตัวเองเท่านั้นนะฮะ ไปฮะ สุดยอด เจอแล้ว สวัสดีครับลุงเล
สวัสดีครับ
นี่ผู้อาวุโส
เร็วจัง
สุดยอด
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
ลุงเลฮะ ในวัย 70 กว่าๆ ใกล้ๆ 80 เดินเขาฉลากยามเช้า ตัวอย่างที่ดีฮะ ผู้สูงวัย สูงวัยอย่างมีคุณภาพ มาตั้งแต่ตี 4 กว่าตี 5 ฮะ ไป ลงทุนกับสุขภาพ ไม่มีขาดทุนฮะ ยาวไปฮะ โน่นฮะ ด้านบน เห็นเสาเรดาร์แล้ว อีกระยะหนึ่งฮะ ตอนนี้ เข้าโค้งที่ 3 ไปฮะ สุขยามเช้า ของคนรักเขาฮะ เพื่อนสมาชิกเยอะเลย เดี๋ยวช่วงสายๆน่าจะเริ่มเยอะกว่านี้ ไปฮะ ช่วงนี้อยู่ในหุบเลไลฮะ เลยโค้ง 3 บรรยากาศยามเช้า วันนี้ไม่มีหมอกนะ แต่เมื่อวาน โอ้โห ถ้าใครขึ้นมา มันจะมีหมอกฟินๆนะ เมื่อวาน ขนาดปั่นจักรยานแล้วมองขึ้นมา โอ้โห อยากจะปั่นจักรยานมาเก็บหมอกเลยฮะ แต่เช้านี้ยังไม่มีฮะ ไปเรื่อยๆ วันนี้เดินคลายเส้นนะ เบาๆยามเช้า สูดอากาศบริสุทธิ์ ไปฮะ
ก็ว่ากันไปเลยอะ เพราะอยู่ๆมันก็เป็นอยู่แล้วไง เดี๋ยวก็ขาขาด เดี๋ยวก็อะไร
สวัสดีครับ เริ่มมีลมแล้ว ชื่นใจ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใกล้แล้วฮะ ยอดเขาฉลาก ยามเช้า เดินชิว ยาวไปฮะ อากาศเย็นชื่นใจมาก มีลมเบาๆ ตอนนี้ 6 โมง 17 นาที นี่ครับ สุดยอด ไปกันต่อฮะ เขาฉลากเช้านี้ เช้าวันพุธนะฮะ มาวันไหนก็สุขวันนั้น สดชื่นยามเช้าฮะ ไป เขาฉลากขากลับฮะ ไปเบาๆ ยาวๆฮะ ชื่นใจฮะ ไป ลงเขากัน บรรยากาศยามเช้าฮะ อ่างเก็บน้ำบางพระเช้านี้ หลังจากลงมาจากเขาฉลากนะ สวยงามเหมือนเดิมฮะ